วิ่งครับ วิ่งไปแล้ว
จมดินไหม
จึงที่จอดรถทางเข้าปิโตโกร
ครับ
อ่ะไปได้ละไป ทางเข้าน้ำตก
นี่วิ่งรอบบ้านนึง
ปีโตโกนะครับ
นี่ขนาดยี่สิบบาทนะร้อยถ้าร้อยนี่กระโดด
ปีโตโกเปโตลอซู
ที่คุณตอนนั้นจะมีที่
โอ้ อ่ะโอ้แบบว่าลูก
ค่าเข้าเท่าไหร่นะ
โอแพเลอโอภาจ้า
กด
ว่าลูกอ่ะ
ดูดูดู เอาจริงไม่ได้เอารองเท้านี่มาเหรอผม
เท้าไหนมา
เนี่ยรองเท้าเจี๊ยเนี่ย
มีที่ไหน
โอ้กิงมาบอกใครได้เอาเท้าบูทที่บ้านมาให้
เพิ่งอูด
เปิ้ลต้องการเท่
อ๋อต้องการเต้า
ต้องการเท่อย่างมันมันมันหมมี
ต้องการเต้าอันเถอะ
เออต้องการเต้า
ทริปที่แล้วมากันสี่ห้าคนนะครับก็ กินแห้วกันทั่วหน้า เพราะว่ามาในช่วงที่ อ่าไม่ได้เป็นในช่วง หน้าฝนจริงๆนะครับ ก็เลยไม่เจอน้ำตก หนทางเริ่มต้นก็ไม่เท่าไหร่ ยังชิวๆนะครับ ก็แนะนำให้ใส่รองเท้าเป็นรองเท้า แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย เจ็ดสิบบาท ทีมงานทีมงาน เพื่อนร่วมทาง แต่ละคนครับของเต็มเป้ จากคลิปที่แล้วนะครับก็จะมีไกด์นำทางแต่ว่า ในคลิปนี้จะไม่มีไกด์นะเพราะว่า ไกด์ติดงานนะครับไม่ว่าง เราก็เลยต้องฉายเดี่ยวครับ โอ้โห ใครชอบน้ำก็ เดินลงน้ำครับใครชอบข้างบนก็เดินได้ครับแล้วแต่เลือก ต้องการฟิลครับ เราไม่เดินครับเราวิ่ง วิ่งวิ่งลุย เปียกแต่เช้า
ไปทางโน้น
โอ้โห
นี่นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ นี่
ทางขนาดนี้เลยเนี่ย นี่นี่มีทางนี้ก็มีนะเนี่ย
เนี่ยทางเนี้ยเลาะไป
ดูครับทาง โอ้โห รองเท้าแตะหมดสิทธิ์นะครับถ้าอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นลูกหาบครับ โอ้ <laughs> ลูกหาบครับลูกหาบ แต่ของเราจะเป็น ลูกหาบใครหาบมันนะครับ ตามชะตากรรม พูดไม่ออกเหนื่อยจริง ดูสภาพ พี่ชายผมครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับน้ำตก
สวยมากค่ะ
สวย
สวยปวดขา
<laughs> สวยปวดขา นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าน้ำตกสวยครับ สวยแบบปวดขาเขาบอก น่าจะรู้กันนะครับสวยแบบปวดขามันคืออะไร ลุยกันต่อเรา
ไปครับไป
ไปอ๋อขึ้นขึ้นไปไกลไหมครับสามหมื่น
โอ้ย
ใช้เวลานานไหมครับขึ้นไป
อย่าถามว่าขึ้นไปไกลไหม
สี่ห้าชั่วโมง
โอ้โห
เดินไปเนี่ย
ถึงสามหมื่นหรือว่าพันห้า
ถึงสามโมง
สามหมื่น
โอ้โห
แต่ว่าต้องคนดวงดีหน่อยนะ
ใช้เวลานานแล้วครับ
จากตรงนี้เหรอ
ดวงดีหน่อยนะเพราะว่าฟ้าเปิดกับฟ้าไม่เปิดโอ้
ให้หมอกอืม
อ๋อแล้วแบบไหนสวยกว่า
ดีๆห้าชั่วโมงอ่ะ
ฟ้าเปิดสวยกว่าสิ
อ๋อโอเคครับผม
แต่ว่านานอ่ะอีกประมาณแปดกิโลอ่ะขึ้นไป
โอ้โห
รวมทั้งหมดนี้นะรวมเดินน้ำตกด้วย
ครับ โอ้โหหนทางเราอีกยาวไกล เราเจอเซเว่นแล้วครับ เซเว่นอีเลฟเว่น มีน้ำโค้กไหมครับ
ถ้าเป็นวันเดียวนะ
น้ำโค้ก
น้ำโค้กพอ
เซเว่น
โค้กขวดเล็ก
โอ้โห
น้ำโค้กขวดเท่าไหร่จ๊ะ
เต็มครับ สิบห้าครับ เอาเท่าไหร่ดีครับ
ขวดเล็ก
แตงโมแต่เว้ย
<laughs> แบบกาแฟแล้ว วันนี้เขาบอกว่าเขามีเต็นท์ให้เช่านะครับก็
เซเว่นเซเว่น เรากาแฟดีกว่าวะ
เต็นท์สองคนนอนละสองร้อยนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ
เอารถ
นะ
โต๊ะป่ะแล้วเดี๋ยวบด
ใครผ่านเข้ามาไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรก็สอบถามเขาได้ครับ
กาแฟนะ
เช่าครบชุดห้าร้อย อ๋อคือชุดพร้อมนอนนะครับห้าร้อยเลย ดูครับ สภาพ ผ้าใบครับใครใส่ผ้าใบมาก็จะประมาณนี้ครับ เละเทะตุ้มเป๊ะ แต่เละตุ้มเป๊ะ ไปกันต่อครับเราไม่มีท้อ โอ้ ตอนนี้เราก็ถึง จุดตรวจนะครับ
เขา นี่บัตรมาเปล่าวะ
จุดตรวจบัตรอ๋อมีตรวจบัตรเป็นประเด็น
บัตรเป็นที่มาป่ะ
บ้าจังวะ
บัตรตรวจอ่ะ
มโหฬารบ้าจะได้เหรอ
ไม่แน่ใจ
จุดตรวจบัตร
ไปนอนนะไปนอน
ไปนอน
นอนอยู่นะ
นอน ไม่มีบัตรนะเขาให้จดชื่อเฉยๆอะ
เขาคนคนพื้นที่เขาเลยเขาให้จดอ่า
เลยเป็นคนในพื้นที่ค่ะเป็นคนอุ้มผาง
อ๋อหวานเนาะ
จ้ะอุ้มผางหมดเลย
ลงชื่อนู่นเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ลงลงครับ
ใช่ลงละ อันนี้ต้องต้องลงได้ปะ
อ๋อไม่ต้องถ้า
ไม่
ไป
ลง
ต้องลงเนาะ
ไปเลยเนาะโอเค
อ๋อ
แต่ว่าเคยมาอยู่
ครับ เรียบร้อย เป็นจุด อ่าเป็นจุดตรวจบัตรสำหรับ อ่าที่ซื้อตั๋วเข้ามานะครับเข้ามา แสดงบัตรตรงนี้ มา วันนี้ก็ถึงจุดตั้งแคมป์ครับ หลังจากที่เดินทางมายังเหนื่อย เดี๋ยวเราหาที่ตั้งแคมป์ก่อนนะครับ เฮ้ยนู่นหรือเปล่าวะ พุ่นน่ะ ชุดมันอยู่พุ่นนี่ว่า โอเคตอนนี้เราก็ได้ที่พักของเราแล้วครับ
ไม่มันอันเดียวหรือเปล่า มันอันเดียวอัน
หมอ
เสีย
นี้หรือเปล่า
อันนี้ได้คนละคนละอันคนละช่องเลย
ค่าตัวไปร้อยหนึ่ง ที่พัก โอเคเตรียมตัวก่อนครับ ครับเต็นท์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ดูน้ำตกปิโตโกต่อครับ นะครับจะมีร้านขายของ
เอออันนึงอ่ะใช่ป่ะผสมเอ็มร้อยได้ใช่ไหมฮะ
ไป ตะมิ้ว
โอเค
ได้ไหม หรือว่ามัน
มิว
ไม่รู้
ต้องได้
อันนี้มิวได้นะ
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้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 
หรือว่า
ได้เลย ประเดี๋ยวนะไปนะผมมีตังใจก็หนีนะ
ดีกันต่อครับ
ไปละอยู่เหมือนกัน
เอากลับบ้านก่อนเด้อ
<laughs> ตรงนี้เป็นกองอำนวยการ มีปัญหาติดขัดอะไรก็มาสอบถามตรงนี้ได้ครับ
โอ้
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
เหนื่อยมาก ใกล้แล้วครับผมผมกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
เดี๋ยวก่อนเนาะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปที่ น้ำตกปิโตโกก่อนนะครับ แล้วก็จะไปที่ ดอย ยอดเขาสามหมื่นในวันพรุ่งนี้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก
สภาพใช่ไหมเรื่องเลย
เราต้องรอดครับเพื่อนๆ ไหวไหมไหวไหม
ยังไหวอยู่
ต้องไหว
โอ้ยนั่นนานแล้วก็ เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย มามามา เฮ้ยมีน้องหมาด้วยเหรอ น้องหมาน้องหมา เห็นว่าคนเยอะมากครับ เต็มเลยอ้าวครูครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มากี่วันครับ
เพิ่งมาเมื่อเช้าตอนสองโมงเช้าเนี่ย
อ๋อนอนคืนหนึ่งเหรอครับ
ไม่นอนกลับเลย
โอ้โหโหสุดยอดเลย
ทริปนี้ทริปนี้
<laughs> ครับ
น้ำตกทริปหน้าใครสามหมื่น
อ๋อครับ
ถ้าไปสามหมื่น
ครับสุดท้ายเราก็ถึงน้ำตกปิตะโกแล้วนะครับ คนเยอะมากแล้วก็สวยมากครับดู
ที่ ที่
อ๋อ
คุณลีไอไอไอฟิลี
อันนี้เป็นมื้อเย็นครับ
ฟิลีนี่เป็น
มื้อเย็นนี้
ญาติกับญาติฟิลีใช่ป่ะ
เนื้อย่าง
ตรงฟิลีใช่ป่ะ
ลมควัน
นั่นแหละน่าจะไปรีแหละ
เมนูวันนี้จะเป็นเนื้อย่างแล้วก็ เอ่อมาม่าต้มนะครับ ง่ายๆสไตล์บ้านทุ่ง สไตล์บ้านนอก อันนี้เป็นแคมป์ที่พักครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปที่ดอยสามหมื่นต่อนะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้เดินทางไปที่ น้ำตกปิตุโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตามขึ้นนะพุ่นอยู่ครับ
ก็
ไม่หรอก
ไปน้ำตกก่อนใช่ปะ
เออน้ำตกปัตตาวาละจะไป
อ๋อน้ำตกปัตตวาขึ้นซื้อนี่เลยพายนี่
อ๋อมันมีทางมีป้ายบอกบ่
เออ มีตัดไปเลย เนี่ยหลายคนที่เด็ดฟันไม้ป้องๆมีตังเส้นเดียวนะ
อ๋อเออโอเคพูดกันได้
ใกล้กว่า
<laughs> เดี๋ยวเราไปทางนู้นนะครับ ไป เดินมาได้นิดหน่อยนะครับตอนนี้ทางเริ่ม เริ่มชันแล้วครับ เริ่มจะมีเสียงหอบกันแล้ว ตอนนี้นะครับระดับความชันอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณสี่สิบ ความเอียงนะ เหงื่อเริ่มซกแล้วครับตอนนี้ ข้างในนี่ไม่ต้องบอกเลยเปียกหมด ตอนนี้ถึงสันดอยลูกที่สามนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสามทาง ซ้ายมือเราก็ก็จะเป็น ขึ้นดอยสามหมื่นนะครับ ขวามือก็คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก็คือ เป็นจุดลงไปทางแคมป์ ส่วนทางไปน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็น ทางไปน้ำตกนั่นแหละ <laughs> ก็จะเป็นจุดทางขึ้นอีกทางนึงนะครับสำหรับคนที่ไปน้ำตกแล้วก็ยาวขึ้นมาทางดอยสามหมื่นก็ จะต้องขึ้นเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวขวา ไปทางโน้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีผมแค่คนเดียว <laughs> ยังไม่เห็นเพื่อนเลยครับ โอ้โห สงสัยนั่งพักกันอยู่ เราคงต้องไปต่อ ตอนนี้ใกล้ถึง สันดอยลูกที่สี่ครับเป็นลูกใหญ่ ดู ทิวทัศน์ โอ้โหสวยมากครับ เต็มด้วยหมอก ค่อนข้างสูงครับ ยอดยอด <laughs> โอ้โห
พูดอะไรไม่ออกครับ ไม่เหนื่อย เออ อันนี้ทางขึ้นครับ
คุ้มมากคุ้มมากทริปนี้ โอ้ทางขึ้น จะต้องจับ ราวขึ้นไป ชันมาก อ้า very good
ดีแล้วฝนไม่ตก มันต้องทุรนทุเลขนาดนี้
เออ เอาอะ มาเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอด เฮ้ย โอ้ ยอดครับยอด หมอกคลาคลุ้ง คุณหมอยังไม่เห็นครับ ไปปะนอกคุณหมอนี่ ครับผมตอนนี้ก็ ใกล้ถึงยอดดอยลูกนี้แล้วนะครับลูกแรกลูกใหญ่ วิวข้างหลังสวยมากครับทางนู้นจะเป็น อ่าปิตุโก เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เชือก โอ้โห มามา ใครที่มาสามหมื่นก็ ควรจะพกน้ำมาก่อนนะครับลำแรกต้องมีน้ำ ของกินแล้วก็ พวก ไม้ค้ำยันนะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยไหว สำหรับผมก็ชิวๆครับ ไปได้ทุกที่ที่มีทาง โห วิวดูดิ หวาดเสียวมากตรงนี้
นักเลย
โอ้ดู ว้า พลาดอย่างเดียวคือร่วงครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด เราจะวิ่งนะครับ วิ่งไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สวยสวย
โอ้
มาถึงยอดดอยแล้วครับ เป็นจุดชมวิว เหงื่อท่วมเลย
โอ้
ยอดจริง เหมือนอยู่ในสวรรค์วิมานครับดู โอ้โห ยอดมาก ขาวโพลนไปด้วยหมอก มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหดู พักครับรอคุณหมอคุณหมอยังไม่มา น่าจะสักพักนึง พักก่อน เดี๋ยวไปต่อครับ อ่าตอนนี้คุณหมอมาถึงแล้วนะครับ ทีมงานเราสี่คนครบอยู่แคมป์สองครับน้ำไม่ไหวหลังจากที่ไปปิตุโกมาก็ มาสามหมื่นไม่ไหวครับก็เลยให้อยู่แคมป์ วันนี้ค่อนข้างที่จะ เสียดายครับไม่มี บรรยากาศ ด้านนอกนะครับหมอกคลุมไปหมด แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรายังมีจุดหมายอยู่ที่สามหมื่นครับหนทางอีกยาวไกล สู้ครับผม ตอนนี้เราถึงยอด ยอดเขาลูกแรกนะครับ
นี่ไงวะ
อย่างนาน
เดี๋ยวจะโซลาร์เซลล์ มีแบตที่ดีสำรอง
โอ้
โอ้เอาตู้ขึ้นมานี่ได้วะ
บริเวณโดยรอบ
ยอดได้ปะ
เต็มด้วยหมอกเหมือนเดิม ฟ้าปิดก็จะประมาณนี้นะครับถ้าฟ้าเปิดก็
เฮ้ย
จะสวยๆหน่อย
ตู้ไม่ใช่ว่าเอาเครื่องบินลงมาส่งบ่
ตรงนี้เป็นจุดที่ จะเป็นตัวกระจายสัญญาณเพื่อที่จะให้เราได้ใช้อยู่ที่แคมป์นะครับ ก็จะใช้ตรงนี้เลย เนี่ย โอ้ยหอบ หอบแดก โอ้ โอ้โห จุดชมวิว พันห้านะครับตรงนี้ เพิ่งถึงพันห้านะครับจากสามพันเฮ้ยจากสามหมื่นหมื่นห้า โอ้ยพูดผิด จุดชมวิวหมื่นห้านะครับจากสามหมื่น โอ้ ยอดจริง ไปถึงครับ หาตรงนี้ตั้งนานที่แท้ อยู่ยอดเอออยู่ยอดดอยเลย วิว โอ้ เสียดายครับฟ้าปิด ถ้าไม่มีหมอกเนี่ยโห น่าจะสวยน่าดูครับ โอ้ยเหงื่อเข้าตา ยังไงครับ
ยอดเยี่ยมครับ
<laughs> ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว โอ้โหดู อืมเสียดายจริงพลาดพลาดพลาด หวังว่าตอนกลับน่าจะมี อ่าน่าจะเปิดนะ ตรงนี้ โอเคคุณหมอน่าจะยังมาไม่ถึง รอต่อไปสักพักก็ไปต่อครับผม อ่ายอดสู้ๆเรา หลังจากที่ผ่านหมื่นห้ามานะครับเราก็จะเดินทางไปที่ สามหมื่นต่อ เพราะจุดหมายปลายทางของเราอยู่ตรงที่สามหมื่นนะครับ ไม่ถึงไม่กลับ ไม่เลิกครับวันนี้
ไป เก็บบรรยากาศ ว้าว
ตอนนี้เราเริ่มจะ พ้นหมอกมาหน่อยๆนะครับหมอก เหมือนเราจะอยู่แบบ เหนือหมอกขึ้นมาหน่อยนะครับ หมอกด้านบนก็จะเริ่ม จางๆหน่อย เอาเฮ้ยมาเต็มแล้ว เมื่อกี้ยังหาย <laughs> ตอนนี้กลับมาเต็มอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ มองไม่ค่อยเห็นทิวทัศน์เท่าไหร่เลยครับ เมื่อกี้หมอกจางไปแล้วนะครับตอนนี้ กลับมาเต็มอีกแล้ว น่าจะมาเป็นช่วงๆ โอ้สวยครับสวย สวยมาก นี่ขนาดหมอกเต็มนะถ้าแบบ หมอกไม่มีนี่แบบน่าจะสวยแบบเยอะมากครับ จุดอันตรายนะครับดู อันตรายแค่ไหนเสียวมากครับดูมองไปดิ เอาดิ โห สุดยอดสุดยอด หวัดเสียวว่ะ นี่จะเดินเลยอะตรงเนี้ย
อันตราย
อันตรายจริง
ให้จุดชมวิวนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูแบบเต็มๆนะ
โอ้
ดูดิเนี่ย
สวยงามอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ถ้าไปไก่แล้วเรือหยาดด้วย
โอ้โห สวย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  เนี่ยต้องเกาะ ไม่เกาะไม่ได้ครับเสียว <laughs> เสียวจริง วันนี้หมอกตรงนี้จางไปหน่อยนะครับเราเริ่มจะเห็นทิวทัศน์ เนี่ยน้ำตกตรงนู้นนะครับมองไม่เห็นแล้ว มันจางแล้วโอ้โหเสียดายมากเลย
แล้วก็ต้องมากมาย
มา ขึ้นดอยอีกรอบหนึ่งครับ
เนี่ยเนี่ยแหละกูจะใส่อะ
ขึ้นดอยอีกรอบหนึ่ง อู้ วิวสวยสวย อืม <laughs> ดอยสุดท้ายที่เราจะขึ้น ใครชอบแบบ สไตล์ลุยเขาลุยป่าอย่างนี้นะ ผมแนะนำเลยตรงนี้แหละ สุดจัดประหลัดบอก หอบแดกแน่นอน เฮ้ย โอ้ คุ้มทริปนี้คุ้มถึงแม้จะ ไม่เจอวิวเท่าไหร่ก็ได้รับบรรยากาศแบบเต็มๆ ขออภัยในความ เสียงเหนื่อยหอบ <laughs> ที่ได้ยิน <laughs> หอบจริง ไม่ได้โม้ เป็นไงครับคุณหมอ ไหวไหมครับ
ยังไหวค่ะ
ยังไหวนะโอเค ดูดูทางโน้นนี่ มันแบ่งโซนกันเห็นไหมเนี่ย หมอกอยู่ขวาครับโอ้โห สวยจริงมุมนี้ โอ้ยหมอกเริ่มมาแล้ว ว้า มองเห็นคนอยู่ข้างบนครับ เหมือนว่าจะมีคนมาก่อนเรา เราก็คิดว่าเออเรามาก่อนแล้วเนี่ยเรามาเช้าออกมาประมาณเจ็ดโมง มองเห็นคนอยู่ข้างบน กำลังลงมา <laughs> เป็นไงบ้างครับ <laughs> ไปไม่ถึง
ขึ้นถึงแค่บนเนินนะครับ
อ๋อ
ชันไปตะคริวกินหน้าขาด้วยก็เลย
อ๋อ <laughs> ออกมากี่โมงครับเนี่ย
ออกมาหกโมงครับ
หกโมงอ๋อ
แล้วพี่จะออกมากี่โมงคะ
ออกมาเจ็ดโมงครับ ผมนึกว่าผมมาคนแรกแล้วเนี่ย <laughs> มันมีมาก่อนอีก <laughs> โอเคครับสู้ๆครับ เดินมาได้อีก ระยะนึงนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วครับดู สูงมาก แต่ยังไม่ถึงครับ ยังไม่เห็นสามหมื่นนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นสองหมื่นอยู่ข้างหน้า หรือเปล่าไม่เคยมาครับเคยมาครั้งแรก วันนี้เท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นละ อ๋อโอเค ตอนนี้เราถึงสามหมื่นแล้วนะครับไหนป้ายมันอยู่ไหน
ไปเลย
โอ้
ต้นหาต้นน้ำอยู่
แถวผู้พิชิต ยอดดอยมะม่วงสามหมื่น
ชิบหาย ดูป้ายดูป้าย
สองโมงนึกว่าจะ
ไหนวะ ชัดๆหน่อยดิ อ๋อ ผู้พิชิตยอดดอย มะม่วงสามหมื่น เฮ้เราถึงแล้ว <laughs> นี่คือจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับ ดอยสามหมื่น
มัดป้ายเลย
ห้ามผู้ใดขึ้นเหยียบ
มัดป้ายดีๆถ่ายรูป
โอ้ ไหนไหน ตามต้นก็จะมีพวกกระดุมกระดิ่งเขาติดไว้นะครับ ไม่ทราบว่าคืออะไร
ลงเร็วอยู่
อาจจะเพื่อประดับหรือว่าอะไรสักอย่าง
เขาไม่ให้
ถึงขั้นถอดเสื้อกันทีเดียวเชียวนะครับ
วิชิต ผู้พิชิตนะครับ
ระหว่างทางที่เดินกลับนะครับก็ฟ้าเริ่มเปิดพอดีนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เนี่ยของยอดดอยสามหมื่นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ย
ถ่ายวิว
บรรยากาศที่ฟ้าเปิดแล้วนะครับ โอ้แต่ทางโน้นไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่แต่ก็ยังโอเคครับ สวยครับสวย ขึ้นมาไม่เปิดนะครับขากลับฟ้าเปิดแล้วครับ
หมอกหายแล้วครับหมอกไม่ออกเลยทีเนี้ย
ตอนนี้กำลังสวยครับ ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว
พี่หมอกเต็มเลยเนาะ
โอ้โห
เอ้ยไปไปเร็วเฮ้ย
สวยครับ เห็นทิวทัศน์อยู่นะครับ นี่ นู่น อ่าทางโน้นจะเป็นน้ำตกนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ วิวสวยมากครับ ดู ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวก อ่าไร่ของชาวบ้านนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีไร่ของชาวบ้าน
นี่แคมป์เห็นแคมป์อยู่เนี่ยแคมป์อยู่เนี่ยไปเห็นแคมป์อยู่อ่ะ
นิดหน่อย แคมป์ที่ไหนวะ
ดู
อ๋อนี่แคมป์แคมป์อยู่ตรงนี้ครับเห็นหรือเปล่าเนาะ แคมป์ที่เราเดินขึ้นมานะครับ เราเดินอ้อมขึ้นมาทางนู้นแล้วก็ เดินมาทางนี้ครับประมาณนี้เนาะ สวยครับสวยสวยมาก หมอกเริ่มมาอีกแล้วนะครับ หมอกมาปิดเมื่อไหร่ก็คือจบ ปิดบังทิวทัศน์ของเรานะครับโอ้โห ตอนนี้ครับเราก็เดินมาถึงจุดที่ จุดชมวิวจุดแรกที่เราขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันไม่มี บรรยากาศแบบนี้นะครับเนื่องจากหมอก ปกคลุมไปทั่วนะครับแต่ตอนนี้ ดูครับฟ้าเปิดแล้ว ดู จุดชมวิวนะครับสวยมาก ข้างล่างที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็น น้ำตกปิตุ๊โกรอซูนะครับ หรือน้ำตกรูปหัวใจนั่นเองครับดู อืมบรรยากาศสวยมาก ขาขึ้นไม่เจอขากลับเจอนะครับ ถือว่าไม่กินแห้ว สวยมากครับ นี่พกมาม่ามากิน <laughs> เดี๋ยวเราจะรอคุณหมออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้พิชิตเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทริปนี้ถือว่าจบภารกิจเนาะสำหรับใครที่สนใจทริปเที่ยวแบบนี้นะครับผมก็จะแนะนำเพจปาร์คโฮมสเตย์นะครับไว้บนคลิปของผมนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามติดต่อรายละเอียดกันได้นะครับโอเคก็ขอจบคลิปฮาคนดอยไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ